ใครสงสัยว่าวันดีดีอะไร วันดีดีคือชื่อบริษัทเปิดเป็นบริษัทเติมเงินมือถือมามากกว่า 10 ปีและถูกต้องตามกฎหมายมาเริ่มเปิดเติมเกมเมื่อปี 2567 ตอนนี้เรามีเกมในเครือ Garena ทั้งหมด 5เกมจาก
เราเป็นตัวแทน
Garena ไม่โดนแบน ไม่มี refund ไม่ติดแดงแน่นอน ถ้าพบปัญหาการเติมไม่ต้องกังวลหรือตกใจ ให้ส่งสลิปและ ID ไปให้แอดมินในเฟซตรวจสอบและแก้ไข
สวัสดีครับน้องๆ เจอกับพี่อีกแล้วแอดมินวันดีๆเติมเกม คลิปนี้พี่จะมาสุ่มแพ็คถังซานให้ดู เห็นเด็กๆเนี่ยเรียกร้องกันมาเยอะว่า ถ้ามีเพชร ถ้ามีสัก1,000เพชร2,000เพชรเนี่ยอยากสุ่มกับแพ็คถังซาน พี่ก็อยากรู้ว่าไอ้แพ็คถังซานเนี่ยมันมีดีอะไรวะ ไหนดูก่อน โอ้โห อื้อหืออื้อหือโอ้โห โอ้โห โอ้คนชอบ100,000เลยเหรอ มันก็เวอร์ดีนะ สวยนะ ถือว่าสวย เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันว่าเราจะใช้งบในการกดแพ็คนี้เนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ งบเท่านี้ได้เพชรเท่าไหร่ เติมกับวันดีๆนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะประหยัดหรือว่าคุ้มไปมากน้อยแค่ไหน สุ่มคลิปนี้ลงวันที่ 25 เท่ากับว่าเหลือเวลาอีกสัก 5-6 วัน แพ็คนี้ก็จะหมด หวังว่าคนที่มาดูคลิปนี้อาจจะช่วยประกอบการตัดสินใจได้ ว่าแพ็คนี้มันน่ากดไหมต้องใช้งบเท่าไหร่ หรือว่าใครที่มีแพ็คนี้แล้วก็เมนอวดกันมาได้เลย เสียไปทั้งหมดกี่เพชร เติมไปทั้งหมดกี่บาท เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าแพ็คถังซานเนี่ยเขามีอะไรกันบ้าง คือเอฟเฟกต์อลังการมากนะ รู้แล้วว่าทำไมน้องๆอยากได้กัน ถ้าเราสุ่มแล้วไม่ได้เราก็ต้องเก็บวัตถุดิบให้พอนะ เพื่อเอามาแลกเพื่อจะได้เซตพวกนี้อ๋อมีได้โปรไฟล์ถังซานฟอนต์แบนเนอร์เดี๋ยวนะเฟียว อ๋อมีท่าด้วยมีท่าด้วยโอ้โห ก็โทเค็นโอเค อันนี้คือ rate ราคาของวันดีๆเติมเกมนะปกติเวลามีพวกแพ็คใหม่ๆมาแอดมินเขาก็ทำราคาแพ็คออกมาสำหรับการสุ่มนะสรุปออกมาให้ดูว่าเราต้องมีงบเท่าไหร่ถึงจะได้อย่างเช่น rate สำหรับสุ่ม 50 ครั้งเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสุ่มดวงเล่นๆ862 เพชรในราคา 236 บาท 25 สตางค์ก็จะเป็น rate สำหรับสุ่ม 50 ครั้ง ถ้า rate สุ่ม 100 ครั้งเนี่ยก็จะเป็น 1,801 เพชรในราคา 472 บาท 50 สตางค์ rate สำหรับสุ่ม 150 ครั้งก็จะเป็น 2,318 เพชรในราคา 614 บาท 25 สตางค์แล้วก็ rate เหมาสุ่มเนี่ย 200 ครั้ง คือการันตีว่าได้รับ skin แน่นอนสำหรับเจ้าของโรงเกลือเท่ากับว่าถ้าเรามีตังในมีงบเท่านี้ 3,698 เพชรในราคา 945 บาทเนี่ยเราได้รับ skin แน่นอนได้หมดเลยเผลอๆอาจจะเหลือเพชรด้วย เราสุ่มกี่รอบดีล่ะ เหมาสุ่ม 200 ครั้งไปเลย 200 ครั้งไปเลย เริ่มจากเติมเกมก่อน ว่าตอนนี้เพชรมีอยู่ 2 เติมเกมต้องใช้ UID ใช่ไหม นี่กดเข้าหน้าโปรไฟล์ก๊อป UID คัดลอกสำเร็จใช่ไหม เสร็จแล้วเราไปเข้าเฟซแล้วก็กดลิงก์ตรงนี้ ของวันนี้จะเติมอัตโนมัตินะ หรือว่าเติมผ่านแอปก็ได้ ที่จริงจะเติมในหน้า TikTok ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าแนะนำสุดคือให้เติมหน้าเพจ เพราะบางที TikTok อาจจะแบบบางทีปิวแล้วคนหาไม่เจออะไรเงี้ย ก็หาลิงก์เติมไม่เจอ หรือว่า save ลิงก์เติมไว้ในโน้ตของโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ก็ได้อ่ะใส่เบอร์โทรศัพท์นะ อันนี้คือใส่เผื่อกรณีพบปัญหาเจ้าหน้าที่จะได้ติดต่อกับเบอร์ที่ระบุได้ ต่อไปเราใส่ UID UID ก็คือที่เราก๊อปตะกี้กดตรวจสอบรหัสด้วย ต่อไปเราบอกว่าเราจะเติม rate 200 สุ่มใช่ไหมในราคา 945 บาทได้ 3,698 เพชร เสร็จแล้วกดพร้อมเพย์หรือใคร True Money ก็ได้หมดต่อไปก็สแกนจ่าย เขาบอกว่าเมื่อสแกนชำระเงินเรียบร้อยแล้วห้ามปิดหน้าจอระบบจะเปลี่ยนไปเป็นหน้ายืนยันทำรายการโดยอัตโนมัติภายใน 3 นาที ซึ่งเมื่อกี้ไม่น่าถึง 3 นาทีเสร็จเรียบร้อย เราก็เข้าเกมดู เรียบร้อยเพชรเข้าแล้ว 3,700 เพชร เพราะตอนแรกเรามีอยู่ 2 เพชร ก็จะได้เป็นทั้งหมด 3,700 เพชรเข้าเร็วมาก ในกรณีที่บางคนเติมแล้วไม่เข้าไม่ต้องตกใจหรือว่าไม่ต้องกังวล ให้ส่งหลักฐานกับ ID ที่เติมเนี่ยไปให้แอดมินในเพจเฟซอย่าทักแอดมิน TikTok เพราะว่าแชทมันโดนปิดกั้นมันมองไม่เห็น หรือใครไม่เล่นเฟซเนี่ยก็ไลน์ได้ไลน์แอดวันดีๆนะมีแอด มาดูกัน 10บวก1ครั้ง 150 เพชรไปกด ยืนยันการเล่น 10บวก1ครั้ง 150 เพชรใช่ไหม ใช่ เฮ้ยได้ 3 รอบแรกเอาให้มันได้ไปเลยปะ โอ้โห ได้รับ 16 โทเค็นไปต่อ รอบที่ 2 ก็ยังได้โทเค็นอยู่ ต่อไปรอบที่ 3 เฮ้ย ได้โปรไฟล์ถังซานมาละ แบบนี้คือเราแบบดวงดีปะ ตอนนี้เรามีโทเค็นอยู่ 51 ละ กดต่อแล้วกดต่อรอบที่ 4 ได้โทเค็นเฉยๆ ไปรอบที่ 5 โอ้โห รอบที่ 5 ก็ยังได้โทเค็นมันต้องใช้ 219 โทเค็น ส่วนค้อนต้องใช้ 69 โทเค็นที่จริงค้อนเราได้แล้วนะคือแล้วก็ท่าเนี่ย 69 โทเค็นเราก็ได้แล้ว แบนเนอร์เราก็ได้แล้ว คือสามารถแลกได้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกดให้หมดก่อน ว่าเราอยากได้ตัวนี้ นี่ตัวตึง ไปต่อ รอบที่ 6 ไปต่อ ตอนนี้เหลือ 2,500 เพชร เฮ้ย ได้แบนเนอร์ชัวร์นั่น นี่รอบที่ 9 นะ รอบที่ 8 คือเราได้แบนเนอร์ รอบที่ 9 ก็โทเค็น รอบที่ 10 รอบหน้าน่าจะได้แล้ว รอบที่ 13 รอบที่ 13 เราได้โทเค็นมาแล้ว 225โอเคเดี๋ยวเรากดแลกเลย แล้วเดี๋ยวค้อนกับท่าเราค่อยไปกดสุ่มต่อ ยืนยันการแลกแพ็คถังซาน 219 ไป สุดยอดไปเลย โคตรสวย เท่ากับว่าเราได้ชุดนี้เนี่ยเสื้อผ้าหน้าผมอ่ะกดไปทั้งหมด 13 รอบ 13 รอบเนี่ยเราใช้ไป 1,950 เพชร บางคนก็อาจจะได้ก่อน เปิดเลย นี่ไง ตอนนี้เหลือ 6 โทเค็นใช่ไหม เราจะเอาค้อนกับท่าทาง 18 ก็โทเค็น แต่ว่าเราได้โทเค็นมาแล้ว 200เมื่อกี้กดเพลินไปหน่อย นี่เรียบร้อยค้อนเฮ้าเทียน สนใจเลยจ้าท่าทางจ้า มาจ้า สุดยอดไปเลยโอ้โห ไปต่อไปต่อสนใส่เลย หมดก็คือเราได้ครบหมดทุกอันแล้วโอเคเราเปลี่ยนตัวละครแล้วเรามาแต่งตัวกันติดตั้งชุดภาพโปรไฟล์จ้ากดเปลี่ยนไงเราก็ต้องแบบให้คนเขารู้ดิว่าเราแบบเติมมา 3,000 กว่าเพชรในราคาแค่ 945 บาทอ่ะกดแพ็คถังซานนะครับน้อนๆเรียบร้อย โอ้โห ให้ ไป จริงๆเติม rate 150 สุ่มแล้วก็น่าจะได้ทั้งหมดแล้วถือว่าคนที่อยากแบบว่าได้แค่ท่าทางอะไรพวกนี้ไม่ได้สนปืนหรือว่าอยากได้แค่ชุดเนี่ย rate 100สุ่มก็น่าจะออกแล้วนะแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันที่เติมไปแค่100สุ่มหรือ200สุ่มก็อาจจะยังไม่ออกแต่จริงๆเขาบอกว่าไอ้การันตีเหมา200สุ่มเนี่ยการันตีแน่นอนว่าได้ทั้งหมดแต่บางคนอ่ะอาจจะแค่กดไป50ครั้งอ่ะก็ได้แล้ว ก็สำหรับใครที่กำลังลังเลว่าแพ็คถังซานเนี่ยดีไหมต้องใช้งบเท่าไหร่ก็ดู rate ที่วันดีๆเติมเกมเขาจัดโปรมาให้ได้เลยในราคาเท่านี้ถือว่าคุ้มมากแล้วก็อย่าลืมว่าของเราเนี่ยเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงการันตีเติมแล้วเข้าแน่นอนไม่มีติดแดงไม่โดนแบนแล้วก็ไม่มีการ refund เพราะว่าเราเติมจาก Garena โดยตรงเติมได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นพร้อมเพย์ True Wallet แต่ก่อนจบเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปเล่นสักตาหนึ่งดูว่ามันสวยยังไงไป
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
I don't know where we are.
Double kill.